กสวัสดีครับ <coughs> พี่น้องทุกท่านนะครับผม โอ้ยเสียงแหบวันนี้ลุงทอง <laughs> พาพี่น้องมาอัปเดตเนาะครับผมปลาเขา หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนเนาะครับผม น้ำทั้งทุ่ง น้ำข้างบนเนาะครับผมพี่น้องพูนน้ำจากป่าอ้อย จากข้างบนพุ่นละครับผม เพิ่นไหลโฮมกันมาเพิ่นมาเข้างาน นี้ให้ลุงทองเนาะครับได้งานหนึ่งพี่น้อง ในงานหนึ่งเนาะครับผมเพราะว่าลุงทองเปิดทอไว้เนาะครับผมเปิดทอไว้น้ำเพิ่นมาเพิ่นก็เลยเข่าเลยเนาะครับผม นี่ ครับก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเนาะครับผมงาน ไหลกลัวเนาะครับผม งานไหลกลัว เต็ม เนาะครับผมเต็มพื้นที่อยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ท่วมหญ้าเนาะลุงทองก็สิเอาให้ท่วมหญ้าเลยพี่น้อง หญ้าใต้ไปเขาก็คงจะงามดีเนาะครับผมพี่น้อง ลุงทองในน้ำเลยเด้องานหนึ่ง <laughs> ในน้ำแล้วงานหนึ่งเนาะครับเนาะ ตกมาอีกมือแรกนี่ก็ สิได้สองงานสามงานไปเรื่อยๆเลยเนาะพี่น้อง ดินเพิ่นอยู่น้ำแล้วก็บ่ด้นเนาะพี่น้องเนาะ ข้างบนเพิ่นมีก็ข้างล่างก็มีเนาะพี่น้อง ก็คงสิบ่นาน ก็คงสิได้น้ำเต็ม งานหน้าเนาะครับผม ฝั่งนี้ก็บ่ทันได้มีดอกพี่น้องนี่ฝั่งนี้ นะครับก็รออยู่นะครับรอให้เต็มงานนี้ก่อนพี่น้องนี่เดี๋ยวลุงทองสิเป่งลงมาฝั่งนี้ นะครับผม อ่ะ ก็ ประมาณนี้แหละครับผมลุงทองได้น้ำแล้วงานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กันตกมาอีก ก็ดีเนาะมื้อแรงพี่น้องกันตกมาอีกก็คืออยู่อาจจะได้เป็นสองงานสามงานไปเรื่อยๆเนาะ ครับก็ขอฝากกดติดตามให้กับลุงทองคนช่อง หน่อยๆในเด้อครับเด้อพอ เป็นกำลังใจให้กับลุงทองอาจสิบ่มีเนื้อหาสาระบ่ได้สอนในการทำเกษตรอินทรีย์เนาะครับผมลุงทองก็มาแชร์ประสบการณ์ ในการเฮ็ดเนาะครับผม ก็ขอสวัสดีเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ